เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile ในโหมด Godzilla vs Kong ครับ และสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือ Godzilla ครับ โอ้โห ปล่อยแล้ว ลำแสงขึ้นสู่ฟ้าครับ จากนั้นก็หายไป มาดูซิว่าเราจะโดดลงตรงไหนได้บ้าง นึกออกแล้ว ผมจะลง โพชิงกิครับ มีอยู่2ที่ โพชิงกิไม่ก็โรงเรียน เส้นทางที่ก็อดซิลล่าผ่านก็คือผ่านทั้งสองที่เลยนะ ผ่านโพชิงกิกับโรงเรียน โอเค เดี๋ยวจะลองเข้าไปใน แลบลับดีกว่า แลบลับของค่ายเอเปกนะครับ แต่ต้องรอให้ก็อดซิลล่าเข้าไปพังก่อน เราจะโดดรอบๆ นั่นก็ข้างหน้าก็อดซิลล่า โอเค ให้ระยะทางใกล้ก่อน โดดเลย ไป โอ้ย มีคนลงเหมือนเราด้วย ตายห่าแล้ว ไปครับ ไป ไปครับ ไป คนนี้ คิดเหมือนกันเลย ก็อดซิลล่าอยู่ข้างหน้าครับ ตัวใหญ่มาก ไอ้ยะ เจอแล้ว สถานีวิจัย ลงนี้ก่อน ลงนี้ก่อน เฮ้ย ไอ้นั่นมันก็ลงเหมือนเรา ตายละ ตาแรกเสร็จไหมวะ อีหยังวะ เฮ้ย ลน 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 ปืน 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 ดีมาก มีแค่ลูกระเบิด ไป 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 ไปบ้านนู้น ไปบ้านนู้น หมวกกันน็อก เฮ้ย ปืนพก ปืนพก นั่นแหละ นั่นแหละ มา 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 ตายซะ ดีนะที่เราเก็บปืนพกมาก่อน ไปครับไป วิ่งเลย บินเดี่ยว เกาะ2หมวก1ครับ เราเตรียมตัวไปที่ใกล้ๆกับสถานีวิจัยเอเปกครับ เฮ้ย ปล่อยลำแสงเหรอ โอเค ไม่ได้ปล่อยใส่เรารอดตัวไป ไปครับ วิ่ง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  วิ่งเข้าไปให้มันหลุดโลก ก็อดซิลล่าใกล้จะถึงละ นั่นเสียงเท้า นี่ไงก็อดซิลล่า ขอเข้าบ้านก่อนนะ บ้านหลังนี้มีอะไรให้เก็บไหม มา เอากระสุนมาเผื่อไว้ก่อน เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้ กระทะ เอามา เฮ้ย โอ้โห ปล่อยลำแสงตรงนี้เลยเหรอ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนถากถาก ไม่ถากแล้วโดนเยอะเลย เกาะเสียหายด้วยครับ ตายแล้ว เปิดลูกซองเปิดลูกซอง กำลัง ต่อสู้กันอยู่เลยใช่ไหม พังเลยพังเลย จะได้เข้าไป พังเลยจ้า ฟาดเลย ปัง ฟาดเร็วฟาดเร็ว ไม่ยอมฟาดว่ะ เร็ว นั่นแหละ ไปครับเราวิ่งไป เหยียบซะแรงเลย ทางเข้ารู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะ โอเคทางสะดวก ทางสะดวกครับ วิ่ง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 อย่างไววิ่งอย่างไว ไปเก็บปืน เฮ้ยโอ้โหมีศพคนหลังไม่ดีหลังไม่ดี ลูกซองลูกซองถือออกมาถือออกมางัดหน้าเตรียมตัวงัดหน้า ตายซะ เอานี่มานี่มา AK AK โอ้ เกือบตายแล้วเรา ลูกซองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เฮ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น ลำกล้อง โอเค เก็บมา ไม่มีเกาะ3เลย เตรียมตัววิ่งครับเตรียมตัววิ่ง ข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เตรียมตัวขับ แว้น แว้นให้ไว ไปไหนดีไปยิงบอสดีกว่า ยิงไปแคมป์ระดับกลางครับ ไปเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ซิ่งครับซิ่ง เราต้องซิ่งครับ เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ใจเย็นใจเย็น น้ำมันยังเหลือเยอะอยู่ ไปครับไป ขับไปครับ ระวังระวังต้นไม้ระวังสิ่งกีดขวางข้างหน้า ใกล้จะถึงแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวล่อมอนให้มาที่บ้านดีกว่า เบรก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  ลงลงลงรถลงรถลงรถ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นแหละ รอให้มันเข้ามาข้างใน ดีมาก ยิงกอกหน้าไป นั่นแหละ ลูกซองมันแรงเงี้ยแหละ ยิงทีหน้าสั่นครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อีก5นัดน่าจะตาย ผิดคาดหน่อย อีกชุดหนึ่ง โอ้ ในสุดก็ตาย มาเกาะ3นั่นแหละที่รอมานาน โอเค เอากระสุนก่อน เกาะ3ต่อไปก็หมวก3อันนี้เราฟาร์มก่อนเตรียมตัวไปที่วงสุดท้ายนะครับ มาเอากระสุนลูกซองมาจำเป็นมากๆ ไปดูบ้านนี้ก่อน หมวก2ก็มาครับ ไป เข้าไปดูบ้านหลังนี้ ระเบิด เอามา 3ลูกละ ระเบิดควันเอามาด้วย เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน อ๋อ ตอนนี้ของเต็ม คงจะต้องทิ้งของบางส่วนไป ทิ้งแล้วครับ นี่ไงเครื่องดื่ม ขอฟาร์มอยู่ตรงนี้สักพัก เป็นที่พักใจ กระสุน เอามาเยอะๆก่อน เอามายิงมอนครับ มีสัตว์ประหลาดอีกไหมแถวนี้ ลากมอนมาที่ตึกครับ เราจะไม่โดน damage อ้าว มันไม่เห็นเหรอ อะไรกันเนี่ย มาเร็วลูก มาเร็วลูก ลากมา2ตัวเลย มันไม่เห็นเราอะ เฮ้ยเสียงคนเสียงคน โอ้บอทนี่มา โอ้โหโดนตบโดนตบโอ้โหตะดุ้งเลยเว้ย หลบกันหลบกันหลบกัน ลองลูกซองแฝดดูสิน่าจะแรงขึ้นนะ โอ้โหแรงขึ้นทันตาเห็น มา เปิดหน้าออกมา เฮ้ยมุดได้เหรอมุดได้เหรอไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก เอาไปไหนละ เฮ้ยไปไหน โอ้โหหนีเราไป อย่าพึ่ง ตายแล้วครับ ทีนี้ก็เหลือตัวนี้ ยิงให้หมดเลย มา 5 6 5 4 3ไป ตูมนั่นแหละ มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหม เสร็จ เปิดหน้ามา อุตส่าห์เหลือนิดเดียว ตายซะ ไม่เอาละเอาปืนสกาดีกว่า มาได้ละ2กระบอก ไปดูตัวนั้นด้วย เผื่อได้หมวก3ครับ ตรงนี้หมดละ เราเคลียร์หมดแล้วครับ จำไม่ได้แล้วว่าอีกตัวหนึ่งตายตรงไหน ช่างมันเถอะ โอเคอยู่ในวงพอดีเลย ก็ถือว่า ฟาร์มของหาของไปด้วยครับ นี่โยนทิ้งโยนทิ้ง หาสไนดีกว่า หาปืนสไนเพราะเรามีกล้องคูณ8นะ เยี่ยม เอานี่ดีกว่า เก็บเสียงเข้ามาก่อน เดี๋ยวก่อนนะไปดูชั้นบนก่อน ของเต็มแล้วทีนี้ ด้ามจับแบบครึ่งหนึ่ง ศูนย์เล็งเลเซอร์เอาออก นี่ก่อนผ้าพันแผลเอาออก ระเบิดโอ้โหระเบิดระเบิดเยอะมาก นี่เลย สายระเบิดครับ ดูข้างบนมีปืนสไนไหม คูณ4คูณ4เก็บมาก่อน นี่เก็บมา นั่นแหละคูณ4ปืนนี้ยิงได้อยู่ครับนิ่งอยู่ครับ ดูซิว่าวงบีบตรงไหนบ้าง เหลือ18คนแล้ว น่าจะหมดแล้วตรงนี้ ดูให้ครบบ้านเลย น่าเจอละ คูณ8ได้แล้วครับสไน เก็บเสียงด้วย เป็นไงล่ะ โอเค ข้ามแม่น้ำไปเปล่าวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่แม่น้ำตอนทางเดินตกใจตอนแรกนึกว่าแม่น้ำ โอเค ได้เวลาขับแล้ว ป่ะซิ่งอีกรอบนึง ขับเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ซิ่งโลด เหลือ16คนครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รถแรงจริงๆ โอ้ขับเร็วมากไม่ได้ครับ รถมันแกว่งพอสมควร ระเบิดลงตรงไหน ไม่ลงตรงนี้ใช่ไหม โอเค ในที่สุดก็เข้ามาในวง เสียงเครื่องบิน โอ้ตกใจ นึกว่าเสียงคน ด้ามจับ เอาพันท้ายดีกว่า เพิ่มความนิ่งครับ วงมันแคบเรื่อยๆอะ ดูของรอบๆนี้ก่อน ระเบิดควันช่วยคุณได้ครับ ไปอีกลูกนึง นั่นแหละ รอบๆเราก็ยังไม่เห็นใคร แต่พวกเขาอาจจะอยู่ในตึกก็เป็นได้ เข้าไปตรงเขาดีกว่า ดูจากภูมิประเทศเป็นเขาครับ ไปอยู่ที่สูง เฮ้ย ไปเก็บกองแดง ไปข้างหน้าเลย ซิ่งเว้ย หวังว่าเราจะไม่ถูกโยนยิงนะ ไปเลยครับ รีบไปแล้ว โอ้ย อย่าเพิ่งกระตุก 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 เบรกเอียดลงจากรถ โอ้ยเสียเลือดนิดหน่อย โอ้โหไม่น่าลงเลย โอ้โหตายครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ